แต่พี่กบกับพี่เคสเชอร์ไม่เคยทั้งคู่เลยก็ดีครับได้เจอนักแสดงเห็นบอกเก่งมากทั้งคู่อะไรอย่างงี้พี่กบแหมรู้จักในสมัยเขาดาวพระศุกร์นู่นน่ะครับก็รู้สึกเหมือนว่าได้แบบได้ร่วมงานกันสักทีอะไรเงี้ยว่าเห็นมานานก็จริงๆอย่างคุณกบก็จะแบบว่าพลิกบทบาทตัวเองเหมือนกัน
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับนักแสดงหนุ่มป้องณวัฒน์นะครับที่มีข่าวนะครับผมจะประกบละครเรื่องใหม่นะครับคู่กับกบสุวนันท์นะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยที่ผมทำคลิปไปนะครับเป็นคลิปที่พูดถึงว่ากบสุวนันท์เนี่ยมีละครให้กับทางช่อง7สีนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเรื่องที่ป้องณวัฒน์เนี่ยกำลังจะประกบด้วยเนี่ยใช่เรื่องเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องที่กบสุวนันท์เนี่ยกำลังเล่นอยู่นะครับซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่นะแต่ว่าทางช่องเนี่ยไม่ได้เปิดเผยนะครับแต่ว่ามีทางผู้จัดทางอะไรเนี่ยเขาบอกว่ากบนะครับผมกำลังถ่ายทำละครอยู่แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับปิดข่าวไว้อยู่นะครับแล้วตอนนี้นะครับผมนักแสดงหนุ่มของเรานะครับป้องณวัฒน์นะครับซึ่งเป็นพระเอกจากทางช่องวันนะครับเขาก็มาออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยมีละครที่กำลังประกบคู่กับกบสุวนันท์นะครับผมแล้วก็เอเธอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่านข่าวนี้กันนะครับผมไม่รู้ว่าข่าวเนี่ยจะเปิดเผยเนื้อหาให้เรารู้ชัดเจนแค่ไหนนะครับถ้าถามว่าป้องณวัฒน์เนี่ยมีโอกาสที่จะมาเล่นเป็นพระเอกให้กับทางช่อง7ไหมก็เป็นได้นะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าผู้จัดนั้นเป็นใครนะครับแล้วว่าเขาต้องการดึงไปเล่นหรือเปล่าอย่างชอนจินดาโชติก็ยังมาเล่นได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันแค่ไหนนะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยที่ป้องณวัฒน์เนี่ยจะเล่นคู่กับกบเนี่ยเป็นละครช่องวันหรือเปล่าหรือว่าเป็นละครช่อง7ที่กบกำลังถ่ายทำอยู่นะครับอาจจะเป็นคนละเรื่องของกบสุวนันท์ก็ได้หรือเป็นเรื่องเดียวกันก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้คือการเดาไปอ่านเนื้อหาข่าวกันดีกว่านะครับผมเครดิตนะครับผมจากดาราเดลี่นะครับแล้วก็ today.line.me นะครับเขาได้ขึ้นหัวข้อไว้ว่าป้องเผยเตรียมลงละครเรื่องใหม่ประกบกบสุวนันท์นะครับเตรียมลงละครเรื่องใหม่ประกบกับนักแสดงมากความสามารถอย่างกบสุวนันท์ทำให้อยากทราบความรู้สึกและความคืบหน้าไปถึงขั้นไหนแล้วสำหรับป้องณวัฒน์ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยถึงเรื่องนี้พร้อมอัปเดตธุรกิจให้ฟังด้วยว่าทำกับเพชรจ้าวิเชียรก็ดีค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆแต่มั่นคงส่วนตัวชอบการออกกำลังกายอยู่แล้วเลยมาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเวย์โปรตีนที่ทำอยู่ก็มีหุ้นกับเขาและทำไปเรื่อยๆรู้สึกว่ามีความสุขทุกวันที่ได้ทำและไม่ได้คิดอะไรมากเรื่องเงินไม่งั้นกว่าจะมีความสุขต้องมีเงินเยอะๆก่อนแต่ระหว่างที่ทำก็สนุกไปด้วยแค่นี้ก็มีความสุขแล้วที่ยังไม่คิดทำคนเดียวยังหุ้นกับเพื่อนก็เป็นเรื่องของเวลาและเราต้องทำหน้าที่นักแสดงถ้าหุ้นแล้วมีผู้เชี่ยวชาญช่วยคิดช่วยแชร์ความเสี่ยงหากเจ๊งจะได้ไปด้วยกันถ้าดีก็ดีไปด้วยกันได้คุยกันกับเพื่อนแล้วทำธุรกิจเจ๊งดีกว่ามาโกงกันถ้ามีปัญหา เราจะไม่ชอบเรื่องเงินก็เป็นสัญญาที่คุยกันปกติแต่เน้นเสมอจะไม่ทะเลาะผิดใจกันซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรทำอะไรเพิ่มอันนี้เป็นเนื้อหาของธุรกิจนะครับส่วนเรื่องละครนะครับเขาบอกว่าส่วนผลงานละครก็หยุดมานานแล้วตั้งแต่เมีย 2018 และกำลังจะเปิดกล้องอีก2เรื่องเล่นกับเอเธอร์และกบสุวนันท์รู้สึกยากเหมือนกันต้องทุ่มเทเวลาและไม่เคยร่วมงานกับทั้งคู่แต่ดีได้เจอนักแสดงที่เก่งมากอย่างกบสุวนันท์ก็รู้จักตั้งแต่เขาเล่นเรื่องดาวพระศุกร์พอได้มีผลงานร่วมกันกับเขาที่เล่นเก่งอยู่แล้วรู้สึกดีใจ character อีกฝ่ายจะพลิกบทบาทมากอย่างปกติจะเห็นแต่รับบทเรียบร้อยโดนรังแกนี่จะพลิกมากเดี๋ยวต้องรอดูเป็นไงแต่เชื่อว่าเอาอยู่ก็มีเวิร์กช็อปโดยทางกบเขาก็ไม่ได้รับละครบ่อยเรื่องนี้บทน่าสนใจเขาเลยยอมเล่นด้วยนะครับ
ก็รู้สึกเหมือนว่าได้แบบได้ร่วมงานกันสักทีอะไรเงี้ยว่าเห็นมานานก็จริงๆอย่างคุณกบก็จะแบบว่าพลิกบทบาทตัวเองเหมือนกันปกติจะเห็นเป็นแบบว่าเรียบร้อยโดนรังแกดาวพระศุกร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอันนี้จะแบบพลิกบทบาทเหมือนกันเดี๋ยวไว้รอดูว่า จะเป็นยังไงแต่เชื่อว่าน้องกบไงเอาอยู่แล้ว
นะครับอันนี้เป็นข่าวนะครับผมเกี่ยวกับละครนะครับก็บอกว่าตอนนี้นะครับหลังจากเมีย 2018 เนี่ยป้องณวัฒน์เนี่ยก็ไม่ได้รับละครเลยนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดเรื่องนะครับกำลังจะเปิดกล้องเนี่ยอีก2เรื่องนะครับเล่นกับเอเธอร์นะครับแล้วก็กบสุวนันท์นะครับซึ่ง2เรื่องเนี่ยน่าจะแยกกันนะครับเอเธอร์เนี่ยเรื่องนึงนะครับกบอีกเรื่องนึงซึ่งป้องณวัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าไม่เคยร่วมงานเลยกับทั้ง2คนนี้นะครับกับ character ของกบสุวนันท์เนี่ยที่จะได้เล่นเนี่ยเป็น character ที่พลิกบทบาทมากนะครับอย่างปกติเนี่ยกบจะเล่นเป็นบทเรียบร้อยโดนรังแกนะครับแต่ว่า character นี้เนี่ยเป็น character ที่พลิกมากนะครับเพราะว่ากบเนี่ยไม่ใช่คนที่รับละครอะไรง่ายๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยบทน่าสนใจเขากบก็เลยเนี่ยยอมเล่นนะฮะแต่รู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นละครอีกเรื่องนึงของทางช่องวันหรือเปล่ากบเนี่ยอาจจะรับละครกับทางช่อง7แล้วก็ช่องวันหรือเปล่าเพราะว่าป้องณวัฒน์เนี่ยก็จะเป็นพระเอกกับทางช่องวันนะครับเคยไปเล่นกับทางช่อง7บ้างแต่ว่ามันเป็นค่าย Exact นี่แหละไปจัดทำอยู่ที่ทางช่อง7นะครับหรือไม่ก็ความอาจจะเป็นไปได้อาจจะเรื่องที่กบกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยอาจจะดึงป้องณวัฒน์ไปเป็นพระเอกก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันเท่านี้แล้วกันนะครับซึ่งข่าวเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเรามากมายหรอกบอกแค่ว่าป้องณวัฒน์มีละคร2เรื่องนะครับคู่กับกบเรื่องนึงคู่กับเอเธอร์เรื่องนึงส่วนกบเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับกับที่กำลังถ่ายทำอยู่กบกับสุวนันท์เนี่ยก็จะมีละคร2เรื่องนะครับอาจจะช่องวันเรื่องนึงช่อง7เรื่องนึงนะครับติดตามชมแล้วกันนะครับผลงานของนักแสดงหลายๆคนนะครับที่กำลังติดตามนะยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับตอนนี้ก็รู้แค่ว่ากำลังจะเปิดกล้องแล้วก็กำลังถ่ายทำก็มีอยู่นะครับโอเคครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ฉันรู้ดีและก็ยอมรับทุกอย่างด้วยความเข้าใจ เพราะแค่ขอให้ได้มีเธอ แลกกับการที่ต้องเจ็บช้ำทุกอย่างที่รู้เรื่องเธอ ไม่อยากเจอและอยากจะหนีให้ไกล เมื่อใจที่รักกับใจที่รอไม่อาจร้องขอให้เธออยู่กับฉันที่เคยอดทนกลับทนไม่ไหวต้องปล่อยเธอไป ฉันจะยอมเจ็บเป็นครั้งสุดท้ายถ้าฉันไม่ได้ความรักฉันก็จะยอมให้เธอเดินจากไปปล่อยให้เธอได้ทำตามหัวใจต่อให้ฉันนั้นทรมานเพียงใด แต่ว่าฉันต้องอยู่ให้ได้ แม้ว่าเคยมีความสุขมากเท่าไรที่เธอให้มา แม้บางครั้งลึกๆในใจฉันเจ็บ และที่เธอ ค่อยๆคิดลึกลงไปทุกวันทุกวัน จนวันนี้ มันกลายเป็นบาดแผลลึกในใจเมื่อใจที่รักกับใจที่รอไม่อาจร้องขอให้เธออยู่กับฉันที่เคยอดทนกลับทนไม่ไหวต้องปล่อยเธอไป ฉันจะยอมเจ็บเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าฉันไม่ได้ความรักฉันก็จะยอมให้เธอเดินจากไปปล่อยให้เธอได้ทำตามหัวใจต่อให้ฉันนั้นทรมานเพียงใด ที่เคยยอมเพราะรักแต่วันนี้กลับทนไม่ได้ฉันเฝ้ารอเธอแค่ไหนได้แค่เศษหัวใจที่เธอให้กันฉันยอมรับว่าฉันสุขใจที่เคยได้ใช้ชีวิตด้วยกันและวันนี้ ฉันจะยอมเจ็บเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าฉันไม่ได้ความรักฉันก็จะยอมให้เธอเดินจากไปปล่อยให้เธอได้ทำตามหัวใจต่อให้ฉันต้องทรมานเพียงใด ฉันจะยอมเธอเป็นครั้งสุดท้ายถ้าฉันไม่ได้ความรักฉันก็จะยอมให้เธอเดินจากไป แต่ว่าฉันต้องอยู่ให้ได้